สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสิตเภสัชพัทยาหอมเสียง วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับยาเขียว และประเด็นเรื่องยาเขียวสามารถรักษาโควิดได้จริงหรือไม่ จากที่ได้มีการเผยแพร่ข้อความทางสื่อออนไลน์ คลิปเสียงหมอศิริราช แนะนำกินยาเขียวเพื่อรักษาโควิด สิบเก้า ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จค่ะ ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ชี้แจงว่า เสียงดังกล่าวไม่ใช่เสียงของคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และข่าวนี้เป็นข่าวเก่าที่เคยมีการส่งต่อมาแล้ว โดยจากการศึกษาฤทธิ์การต้านเชื้อไวรัสที่ก่อโรคอีสุกอีใส พบว่ายาเขียวไม่มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อไวรัส ผลของการใช้ยาเขียวในการลดอาการของโรคอาจเนื่องจากฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย หรือฤทธิ์ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย การนำยาเขียวมาใช้จึงไม่ได้มีจุดประสงค์ในการยับยั้งเชื้อไวรัส แต่นำมาใช้ในการกระทุ้งพิษที่เกิดขึ้นให้ออกมามากที่สุด พูดมาถึงขนาดนี้แล้วทุกคนคงสงสัยว่ายาเขียวคืออะไรใช่ไหมคะ เราไปทำความรู้จักกับยาเขียวกันดีกว่าค่ะ ยาเขียวเป็นตำรับยาไทยตามองค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยหรือหมอพื้นบ้าน ที่มีการใช้กันมานานหลายสิบปี และเป็นตำรับที่ยังมีการผลิตขายทั่วไปจนปัจจุบัน มักใช้ยาเขียวในเด็กที่เป็นไข้ออกผื่น เช่น หัด อีสุกอีใส เพื่อกระทุ้งพิษให้พิษไข้ออกมาเป็นผื่นเพิ่มขึ้นและหายได้เร็ว ซึ่งยาเขียวจัดเป็นยาเย็น ทำให้ตำรับยาเขียวส่วนใหญ่มีสรรพคุณดับความร้อนของเลือดที่เป็นพิษ ซึ่งพิษในที่นี้หมายถึงของเสียหรือความร้อนที่อยู่ภายในร่างกายเท่านั้น สูตรตำรับยาเขียวหอม ในผงยา เก้าสิบ กรัมประกอบด้วย ใบพิมเสน ใบผักกระโฉม ใบหมากผู้หมากเมีย ใบสันพร้าหอม รากแฝกหอม หัวเปราะหอม แก่นจันขาว แก่นจันแดง ว่านกีบแรด ว่านร่อนทอง เนรภูสี พิชนาธ มหัสดำ ดอกพิกุล ดอกบุญนาค ดอกสารพี เกสรบัวหลวง โดยยาเขียวมีสรรพคุณ บรรเทาอาการไข้ ร้อนในกระหายน้ำ แก้พิษหัด พิษอีสุกอีใส ซึ่งจะบรรเทาอาการไข้จากหัดและอีสุกอีใส ขนาดและวิธีการใช้ ในผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ หนึ่ง กรัม ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเมื่อมีอาการ ในเด็ก หกถึงสิบสอง ปี รับประทานครั้งละ ห้าร้อย มิลลิกรัม ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเมื่อมีอาการ โดยหากผงยามีลักษณะเป็นผงจะต้องทำการผสมน้ำกระสายยาก่อนใช้ ในกรณีบรรเทาอาการไข้ร้อนในกระหายน้ำ ให้ใช้น้ำสุกหรือน้ำดอกมะลิ และกรณีแก้พิษหัดพิษอีสุกอีใส ให้ละลายน้ำรากผักชีต้ม ใช้รับประทานและชโลมให้ทั่วตัว ข้อควรระวัง ควรระวังการใช้ยาในผู้ป่วยที่แพ้ละอองเกสรดอกไม้ ไม่แนะนำให้ใช้ในผู้ที่สงสัยว่าเป็นไข้เลือดออก เนื่องจากอาจบดบังอาการของไข้เลือดออก หากใช้ยาเป็นเวลานานเกิน สาม วัน แล้วอาการไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านยาอุ่นใจฟาร์ม่า ขอบคุณค่ะ